สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ตาต๋องออนทัวร์ก็มาเที่ยวที่หมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับที่จังหวัดอยุธยาของเรานี่เองนะครับใกล้ๆนะครับผมก็ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจมาเที่ยวอยุธยาแล้วมาแวะมาที่หมู่บ้านญี่ปุ่นได้เลยนะครับผมก็เป็นโบราณสถาน วัตถุโบราณนะครับผมแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับผมก็ถ่ายภาพ มุมสวยๆแต่ละมุมได้เลยนะครับผมถ้าใครมาแล้วนะก็โอ้โห เป็นไงความประทับใจกลับไปบ้านได้เลย <laughs> นะครับท่านผู้ชมก็ยังไงก็ฝากมาเที่ยวที่จังหวัดอยุธยานะครับผม ก็เป็นเมืองโบราณนะครับผมแล้วก็วัฒนธรรมที่สวยงามมากและโบราณวัตถุนะครับหลายอย่างเลยก็มาเที่ยวที่นี่ก็เก็บภาพมุมสวยๆมาฝากท่านผู้ชมไว้นะครับผมที่นี่ก็ ติดริมแม่น้ำด้วย <laughs> นะครับผมก็ดูแต่ละภาพของตาต๋องออนทัวร์แล้วก็อย่าลืมแวะมาที่ หมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับผม ก็วันนี้ตาต๋องออนทัวร์ก็มาเขียนภาษาญี่ปุ่นด้วย <laughs> แต่ว่าโชคดีมีความสุขนะครับผมฝากให้เพื่อนๆคนไหนที่แวะมานะครับเที่ยวนะครับเที่ยวทั่วไทยนะครับไปกับตาต๋องออนทัวร์ได้เลยนะครับผม นะมีอาหารการกินด้วยมีของญี่ปุ่นนะครับผมแหมอย่าบอกใครเลยให้ต้องมาด้วยตัวเอง <laughs> นะครับ ของอร่อยๆน่ากินเยอะแยะนะครับผมยังไงก็ฝากเพจนี้ให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจตาต๋องออนทัวร์ด้วยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ